สวัสดีครับ วันนี้นะก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกาแฟกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทเบสไลท์พาวเวอร์เน็ตเวิร์กนะครับ ผลิตภัณฑ์ชงดื่มนะครับ เป็นกาแฟกล่องด้านซ้ายมือนะครับ สีส้มๆเนี่ยนะครับ คือกาแฟสลินทิพย์นะครับ เป็นกาแฟอ่าเหมาะกับ ทุกเพศนะครับ ตัวนี้เป็นกาแฟลดน้ำหนักนะครับสลินทิพย์นะครับ มีกล่องสวยงามนะครับ ราคาข้างกล่องนะครับ กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งกล่องมีสิบสองซองนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันมีคุณประโยชน์มากมายนะสำหรับท่านที่ชอบทานกาแฟนะ ผมทาน ผมทานเป็นประจำทุกวันนะครับ อ่า ตอน ตอนแรกผม ผมทานทิพย์คอฟฟี่นะครับ พอดีว่าขาดตลาดนะครับ ตอนนี้ <coughs> หมดนะครับ ไม่สามารถผลิตได้นะครับ เนื่องจาก เอ่อ เรียกว่าไง อ่า เรียกว่าส่วนผสมบางส่วนนะครับ ที่เรานำเข้าจากต่างประเทศนะครับ อย่างเช่น อ่า โกจิเบอรี่นะครับ อะไรประมาณนี้นะ ตังถังเช่านี่นะครับ กระบองเพชรนะครับ นี่นะครับ ส่วนผสม ซึ่งเราสั่งมาจากต่างประเทศนะมันนะครับ ก็ไม่สามารถนำเข้าได้เนื่องด้วยโควิดนะครับ ก็เลยตอนนี้ขาดตลาดนะครับ หมด ไม่สามารถผลิตได้นะครับตอนนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นกาแฟ เดี๋ยวเราจะมาพูดกัน ว่าสรรพคุณของแต่ละยี่ห้อนะ ตัวนี้สลินทิพย์แล้วก็ทิพย์คอฟฟี่นะครับ ว่ามันมีคุณประโยชน์ ลักษณะแตกต่างกันยังไง เอาเป็นทิพย์คอฟฟี่ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับดูมี <coughs> มีส่วนผสมของธาตุ ธาตุอาหารที่สำคัญมากกว่า สิบ ชนิดนะครับ ส่วนผสมนี่นะครับ เอาให้ดูกันเลย กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของคอลลาเจนนะครับ แล้วก็ครีมถั่วเหลือง ครีมเทียมถั่วเหลืองนะครับ ซึ่งครีมเทียมตัวนี้นะครับ มันมีคุณสมบัติที่ทำให้อ่ามันไม่มีน้ำตาลนะ มันไม่ใช่เขาเรียกว่ายังไงคือสกัดมาจากครีมของธรรมชาติ สารสกัดธรรมชาติก็คือถั่วเหลืองนะครับ ทำให้เราแบบ ไม่มีน้ำทำให้ร่างกายที่ได้รับน้ำตาลที่พอเหมาะนะครับ แล้วก็สารสกัดจากใบบัวบกนะครับสารสกัดจากโกจิเบอรี่ ถั่วขาวนะครับตังถังเช่าส้มแขกกระบองเพชร นะครับ แล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งตัวนี้นะครับสามารถ ควบคุม เขาเรียกว่าไง ระบบเผาผลาญนะครับ ทำให้ มันไปช่วยในระบบของการเผาผลาญ ไขมันนะครับ แล้วก็ช่วยในระบบ ของภูมิคุ้มกันนะครับช่วย ช่วย ช่วยสร้างภูมิต้านทาน โรคนะครับใน พวกกลุ่ม เอ็น ซี ดี นะครับ เอ็น ซี ดี คืออะไร เอ็น ซี ดี ก็คือกลุ่ม พวกเบาหวานความดันอะไรประมาณนี้นะครับก็คือ ช่วย ช่วยไปสร้างเซลล์นะครับช่วยไปซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอนะครับ ก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันแล้วก็ ลดความเสี่ยง จากโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี ได้นะครับตัวนี้ ก็มีหลายเคสนะครับหลายท่านที่นำไปกิน เอาไปดื่มแล้วก็ สุขภาพดีนะ ว่ามันกระปี้กระเป๋านะครับไม่บีบหัวใจนะตัวนี้ เพราะว่า เป็น เป็นสมุนไพรชงดื่มนะครับ แต่งกลิ่นกาแฟนะครับก็มีส่วนผสมของกาแฟ อยู่บ้าง นะครับ นะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับที่ท่านมีโรคที่มีโรคประจำตัวนะครับ พวกเลือดจางพวกอะไรอ้วนอะไรประมาณนี้นะครับก็กินได้นะครับ จะมันจะไปช่วยในระบบขับถ่ายของ ท่านแล้วก็ ช่วย <coughs> ปรับ ภูมิคุ้มกันนะ ให้ อยู่ในสภาวะปกตินะครับตัวนี้นะครับก็ดีมากเลย กินเป็นเป็นประจำทุกวันนะสำหรับท่านที่ชอบกินกาแฟ ก็สามารถลองซื้อไปกินได้นะครับตัวนี้ สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสลินทิพย์นะครับเป็นกาแฟ น้องใหม่มาแรงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนผสม ก็ มีมากมายหลายอย่างเช่นกัน ตัวนี้นะครีมเทียมทำมาจากน้ำมันรำข้าวนะครับ นี่ครับ แล้วก็กาแฟ เป็นกาแฟอาราบิก้านะครับตัวนี้ตัวนี้มีคอลลาเจนเปปไทด์ แล้วก็ สารสกัดที่เรามาทำมาจากส้มแขกนะครับแล้วก็กระบองเพชร ถั่วขาวนะครับถั่วขาวตัวนี้นะ จะมีหลายส่วน หลายสารสกัดนะครับที่คล้ายๆกันแล้วก็จะมีเพิ่ม ขึ้นมาคือ โครเมียม พิไคลิเนต เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งอ่านไม่ค่อยถูกก็ต้องขออภัย เอาเป็นว่าตัวนี้นะครับ คือผลิตภัณฑ์ชงดื่มเป็นกาแฟ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ของเรา เป็นกาแฟลดน้ำหนัก ซึ่งตัวนี้ หลายคนหลายท่านนะครับ ดื่มแล้วก็ถูกใจนะครับ มันตัวนี้มันมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะครับ เป็นสมุนไพร ชงดื่มเหมือนกันเป็นกาแฟ เป็นกาแฟลดน้ำหนักไม่ไม่มียาถ่ายไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีผล อะไรนะครับ ตัวนี้มันมันมีสรรพคุณที่ช่วยไปเผาผลาญไขมันส่วนเกินนะครับ ในร่างกายนะครับ จัดระบบของ กระเพาะลำไส้นะครับทำให้อ่าระบบย่อยสลายดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ ทำให้เราเเวลากินกาแฟแล้วมันจะรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่านะแล้วก็ไม่หิวข้าว ไม่ค่อยหิวนะ ไม่เหนื่อยง่ายนะไม่บีบหัวใจนะครับ ตัวนี้ เรากิน ตอนนี้ผม เพิ่งเริ่มกินนะ ไม่ใช่เพิ่งเริ่มกินวันนี้เข้าสู่วันที่สามนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าปกติผมจะกินทิปคอฟฟี่อยู่ ตัวนี้ผมซื้อมาห้ากล่อง ที่จริงก็จะซื้อตลอดแหละครับก็จะซื้อผมก็เป็นคนชอบกินกาแฟ นะครับ ผมก็ซื้อกินเป็นประจำ ก็เพิ่ง มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาผมก็เลยเอามาลองเพราะว่าผมก็มี รูปร่างที่ค่อนข้าง เจ้าเนื้อสักหน่อยอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับพูดง่ายๆนะครับ ก็ ซื้อมากินนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดนะหรือพี่น้องท่านใด อยากกินนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับทางผมนะครับ เพจสอสำราญดี หรือ ทักมาที่ Facebook นะครับนายป๊อตสอสำราญดีได้เลยนะครับหรือถ้าแอดไลน์มาก็ได้นะครับถือว่ามีไลน์ผมนะครับ หรือ เข้าไปที่ นี่เลยนะครับ Best Life Power Network นะครับ อ่าตัวนี้เป็นเว็บไซต์ครับเรามีเว็บไซต์ให้ท่านเยี่ยมชมนะครับเรามีสินค้ามีผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายนะครับให้ทุกท่านได้ เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็ทักหา พวกเราได้นะครับทีมงาน Best Life Power Network นะครับ ตามช่องทางตามความสะดวกเลยนะครับ <coughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็คง ต้อง ลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามที่ให้กำลังใจ พวกเรานะครับ เพจแฟนเพจ ทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจเพจสอสำราญดีนะครับ <coughs> ก็มีคำแนะนำติชมประการใดก็ เขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับพวกเรายินดีพร้อมจะปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อ ให้ เพจของเราดีๆยิ่งขึ้นไปนะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ